ยุคสมัยที่เงินเป็นใหญ่และบันดาลปัจจัยชีวิตให้เราได้เกือบทุกอย่างเช่นทุกวันนี้ ก็ต้องยอมรับตรงๆเลยว่า ใครๆก็อยากรวย ใครๆก็อยากมีเงิน อยากมีเงินไว้จับจ่ายใช้สอยตามสบาย เพราะนั่นหมายถึงคุณภาพชีวิตของเราจะดีขึ้นตามไปด้วย แต่ลำพังแค่นั่งหวังเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่ทำให้เงินเข้ากระเป๋าของเรามากขึ้นได้ ฉะนั้นกระปุก ดอทคอม จึงหยิบยก ห้า วิธีเพิ่มรายได้มาฝาก เอาละใครอยากรวยก็แอบมาส่องเคล็ดลับแล้วนำไปปฏิบัติตามกันได้เลย หนึ่ง หารายได้เสริม ถ้าอยากรวยก็ต้องขยันให้มากขึ้น ข้อนี้คงไม่มีใครกล้าปฏิเสธแน่ๆ ฉะนั้นหากคุณอยากมีรายได้เข้ากระเป๋ามากกว่าเดิม ก็อาจจะต้องมองหาช่องทางทำธุรกิจนอกเวลางานกันบ้างแล้ว หรือใครสะดวกจะทำงานพาร์ทไทม์นอกเหนือจากเวลาที่ทำงานประจำก็ได้ เพียงแต่งานเสริมที่ว่านี้ควรเป็นงานที่คุณรัก อยากจะทำและทำแล้วสนุกไปกับมัน เพราะช่วงแรกที่เริ่มจับธุรกิจหรือทำงานพาร์ทไทม์แน่นอนว่าต้องเหนื่อยมากกว่าเดิมอย่างเลี่ยงไม่ได้จริงๆ แต่ถ้าใจรักสักอย่างเหนื่อยแค่ไหนก็คงไม่ท้อง่ายๆหรอกนะ สอง ยกระดับการศึกษาของตัวเอง การเรียนต่อในสาขาที่กำลังเป็นที่สนใจของตลาดแรงงาน หรือการศึกษาในสาขาวิชาที่หนุนคุณสมบัติของเราให้เหนือขึ้นไปอีกขั้น เป็นเสมือนใบเบิกทางสำหรับรายได้ที่สูงขึ้นอย่างยั่งยืน เพราะวุฒิการศึกษาช่วยเลื่อนตำแหน่งให้คุณได้ และเมื่อตำแหน่งสูงขึ้นก็สามารถการันตีเงินเดือนที่มากกว่าเดิมให้คุณได้ด้วยเช่นกัน สาม เปลี่ยนงานอดิเรกให้เป็นเงิน นอกจากรายได้เสริมจากงานพาร์ทไทม์แล้ว เรายังสามารถหารายได้จากงานอดิเรกที่เราใช้ผ่อนคลายความเครียดได้อีกด้วย โดยเฉพาะคนที่มีฝีมือด้านงานศิลปะ ถักทอ หรือประดิษฐ์ของ ดี ไอ วาย ใช้เองที่บ้าน เพียงแค่ขยันประดิษฐ์ประดอยให้มากขึ้น เพื่อนำของไปจำหน่ายเป็นรายได้เสริม ความสามารถพิเศษของคุณแบบนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นเม็ดเงินได้ง่ายๆ แต่สำหรับคนที่ไม่มีฝีมือทางด้านนี้เท่าไหร่นัก อาจจะลองอัดคลิปวิดีโอ How to หรือรีวิวสินค้าที่คุณคิดว่าใช้ดีจนอยากบอกต่อ โพสต์ลงไปบนเว็บไซต์ออนไลน์ทั่วไป ไม่แน่ว่าคลิปของคุณอาจจะได้โด่งดังจนเป็นที่กล่าวถึง และมีโฆษณาติดต่อมาบ้างก็ได้นะ สี่ สร้างบล็อก หรือเว็บไซต์ที่น่าสนใจ หลายคนที่โด่งดังมาจากโลกออนไลน์ จนในที่สุดก็สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำจากการที่เป็นที่รู้จัก ได้ออกทีวี ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของสินค้าประเภทต่างๆ หรือออกอีเวนต์ ทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่เป็นกรณีตัวอย่างที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว เพียงแค่เราต้องหาแนวทางที่ชัดเจนของตัวเองให้ได้ และพยายามแสดงออกมา แสดงมันออกมาให้สร้างสรรค์และดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ แม้แต่ต้องใช้เวลาสักหน่อย แต่อย่างน้อยนี่ก็เป็นโอกาสที่พอจะมีความหวังอยู่บ้างละนะ ห้า ขอเลื่อนตำแหน่งหรือเปลี่ยนงานที่ดีกว่า ในกรณีนี้อาจจะต้องใช้ความกล้าหาญเดินเข้าไปปรึกษาเจ้านายในเรื่องของโอกาสก้าวหน้าในสายงานของคุณ หรือถ้ามั่นใจในศักยภาพของตัวเองมากพอ คุณอาจจะลองขอโอกาสการทำงานในตำแหน่งที่สูงขึ้นก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นศักยภาพและความสามารถของคุณก็ควรต้องเจ๋งพอสมควรด้วยนะ ส่วนใครที่อยากลองเสี่ยงขนาดนั้น โอกาสที่ดีกว่าจากบริษัทอื่นๆ ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะนอกจากจะเพิ่มประสบการณ์การทำงานให้ตัวเองแล้ว ความก้าวหน้าและระดับเงินเดือนที่สูงขึ้นก็จะตามมาติดๆด้วย ทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีที่จะเพิ่มรายได้ในกระเป๋าของคุณให้มากขึ้นได้จริงๆ ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละวิธีใช้พลังงานพลังความคิดและความอดทนที่มากกว่าที่เคย แต่ถ้าทำตามนี้ได้สักข้อ รับรองว่าเม็ดเงินในกระเป๋าของคุณจะเพิ่มพูนขึ้นอย่างที่ต้องการชัวร์เลยค่ะ